วันนี้ข่าวสารหนาแน่นผมไม่อยากจะข้ามเรื่องนี้ไปสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือเวลามีข่าวดีเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเมื่อวานนี้ส่งออกกลับมาเป็นบวกครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดเดือนนะ
ใช่ค่ะ สินค้าเกษตรกับอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกนะคะ ดันมูลค่าส่งออกสูงถึง แปดจุดสอง แสนล้านบาทค่ะ
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะบวกเมื่อเทียบคือเวลาเขาดูตัวเลขส่งออกบวกลบเขาดูปีต่อปี
ใช่ ก็ไปเทียบกับ
เทียบเดือนสิงหาปีที่แล้ว
เพิ่มขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถ้าคิดเป็นดอลลาร์นะ
ถ้าคิดเป็น
แต่ถ้าเป็นเงินบาทลดลง
ใช่ เพราะว่าค่าเงินบาทของเรามันมีความผันผวนอยู่ ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์ค่ะ จะเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับสิงหาปีที่แล้ว
เออ
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีบวกครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด เดือนค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเทียบสิงหาต่อสิงหาเป็นยังไงน้องไบร์ท
สิงหา
แปดเดือนอ่ะ
สิงหาในช่วง แปด เดือนเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึง
อืมอืม
ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปี หกห้า เดี๋ยวอันนี้ตัวเลข
อืม
การส่งออกของไทยเดือนสิงหาคมกลับมาเป็นบวกได้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยติดลบกันหมด
อืม
อินเดียก็ลบไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไต้หวันลบไป เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเทียบช่วงแปดเดือนแรก
นี่นี่นี่เทียบให้ดู
นี่ค่ะแปดเดือนแรก
เวลาอย่างนี้ต้องคุยบ้างน้องไบรท์
อ้าวมาแล้ว มกราถึงสิงหาปี หกหก ค่ะอืมการส่งออกมีมูลค่าลดลงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปี หกห้า
ก็สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาติดลบมาหมดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เราดูสิงหาเฉพาะสิงหาเทียบเนี่ย
ถ้าสิงหาเทียบสิงหาบวก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และเทียบกับประเทศในภูมิภาค
เนี่ยเขาติดลบกันหมดเลยนะคะ มีเราที่บวก
อ่ะนี่เหมือนแต้มต่อที่ดีของรัฐบาลเศรษฐาแล้วนะ เศรษฐานิดหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
น้องไบรท์
สินค้าเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
มังคุดนี่เป็นดาวรุ่งเลย
เป็นบวกครั้งแรกในรอบ สี่ เดือน โดยเฉพาะมังคุดสดตัวเลขเนี่ยเพิ่มมา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เทียบกับอะไร
อืม
คือ เดือนก่อนมังคุดยังไม่ออกมั้ง
<laughs> เออ
ฮะ
ค่ะ
หรือยังไงอ่ะ